ติดขัดเรื่องรองเท้าครับ มันพัง แล้วไม่มีตังค์ซื้อครับ ก็ต้องใส่ไปก่อน ติดกาวเอาครับ พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวหาตังค์ซื้อให้ครับ
ก็อยากขอบคุณตัวเองที่ ฝึกซ้อมทุกวันเหนื่อยกับการซ้อม จนได้มาอยู่จุดๆนี้ที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น
ผมคิดว่าบาสมันเจ๋งมาก มันพามาเที่ยวญี่ปุ่นกับพี่ๆเพื่อนๆได้เลย
ตื่นเต้นมากครับ ไม่เคยมาต่างประเทศเลยครับ
ตื่นเต้นมากครับ โอ้โห ยังไม่ได้ทำพาสปอร์ตเลยครับ ต้องรีบไปทำครับ เสียเงินเยอะเลย
ไม่เคยไม่ขึ้นเครื่องกับพ่อกับแม่เลย เพราะปกติเวลาออกนอกประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดที่ต้องขึ้นเครื่องบินก็ ไปกับพ่อกับแม่ตลอด
กำลังจะไปญี่ปุ่นครับทุกคน เจอกันตอนเช้าครับ
พอมาถึงก็ไปดิสนีย์เลย
หนูแบบชอบมาดิสนีย์มาก
เครื่องเล่นสนุกอะไรอย่างนี้
อยากเที่ยวแบบทุกเครื่องเล่นเลย เอิมก็มีหลายเครื่องเหมือนกันที่ชอบ แบบเครื่องที่มันเป็นภูเขาไฟก็แบบสนุกมาก
รถไฟเหาะที่มันอยู่ตรงภูเขาไฟ รอประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะได้เข้า คนเยอะมาก
หนูชอบ Tower of Terror ที่สุดค่ะ มันเป็นแบบผีๆ แล้วมันก็แบบ มันเล่าเรื่องค่อยๆบิวให้เรากลัว แล้วก็แบบตอนจบมันก็เป็นแบบขึ้นลิฟต์ไปเสร็จแล้วก็ตก ซึ่งแบบหนูชอบความรู้สึก
เป็นไงบ้างครับดิสนีย์ซี How you feel หมดแรง <laughs>
เป็นแบบประเทศที่แบบ developed มากๆ แล้วก็แบบน่าอยู่สะอาดมาก มันดูโล่งตาดี
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบเจริญมากๆ แล้วก็แบบสะอาด
มันดูรถไม่เยอะแล้วก็เหมือนเขาใช้รถไฟฟ้ามากกว่ารถแบบรถที่เติมน้ำมันไว้ว่า เฮ้ยมันก็ดีนะมันไม่เหม็นแล้วมันไม่ร้อนขนาดนั้นแล้วก็หนูเห็นว่าหนูสังเกตมาว่าถังขยะข้างทางมันน้อยมากแต่ว่าบนพื้นมันไม่มีขยะเลยก็โอ้
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบมีสินค้าต่างๆ ที่แบบต่างจากประเทศไทยมากมาย ให้แบบเวลาหนูมาหนูก็จะแบบได้ของตลอด
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าอยากจะได้อะไรแค่อยากมาเดินเล่นอยากถ่ายรูปเล่นเฉยๆแต่ว่าเห็นรองเท้ามันสวยดีก็เลยซื้อค่ะ
เป็นไงบ้างครับเสียตังค์แล้ว
ก็ โอเค ตังค์แม่ไม่ใช่ตังค์หนูไม่เป็นไร
ก็อยากซื้อรองเท้าครับ เพราะว่ารองเท้าพังแล้ว แล้วก็ได้มาพอดีครับก็เลยมาดู ก็เดินหารองเท้าไปเรื่อยๆครับเผื่อเจอคู่ที่ถูกใจอะไรเงี้ยครับ ระหว่างทางก็ แวะดูอย่างอื่นด้วยครับ ก็ได้มาหลายอย่างอยู่ครับ
เรียบร้อยครับ สรุปได้มาคนเดียวนะครับ ต้นไม้ ได้รุ่นอะไรมา
Freak 6
Freak 6
ราคาไทย3,500
ไอ้ยา ทีเด็ดคือยังไม่เข้าไทย
ใช่
เออ
Happy ครับ รู้สึกสนุกแล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะครับ
ชอบรุ่นอะไรถ้าตอนนี้ที่อยากขับ
R35
ฟังเลยดิเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ผมคิดไว้แล้วว่าต้องอยู่เซเว่น เพราะว่าซื้อโค้กเสร็จอะ เดินออกมาข้างหน้าปุ๊บเปิดสองมืออย่างเงี้ยไม่มีเลยเพราะว่ามันต้องมากลางอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีแน่นอน
อะไรหาย
พาสปอร์ต
ชอบกินอะไรมากสุดที่ได้กินมาทั้งหมดเลย มีไหม
น้ำ
น้ำเหรอ
น้ำที่มันเป็น energy drink อะ
อ๋อที่เราซื้อเมื่อวานใช่ไหม
กับ
กับอะไร โมโม่ มันอร่อยกว่าที่ไทยปะโมโม่อะ ชอบ section นี้ไหม
ชอบน้ำมากกว่า ใช่ชอบน้ำมากกว่า
ใช่ไหม
น้ำดีที่สุดแต่ว่าอันนี้ก็
ใช่
เริ่มเล่นบาสได้ไง
เห็นพ่อเล่นครับ ตอนแรกเตะบอลอยู่แล้วพ่อเล่นบาสอยู่ก็ เดินมาขอพ่อเล่นเลยครับ แล้วรู้สึกชอบก็เลยเล่นยาวเลยครับ
หนูเริ่มเล่นตอนหนูอายุ 9 ขวบ ตอนนั้นแค่เล่นเพราะแบบเพื่อนทุกคนเล่นกันหมดเลย ก็เลยแบบถ้าไม่เล่นมันจะแบบ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ
เริ่มเล่นตอน 10 ขวบมั้งครับ เริ่มจาก ผมเล่นฟุตซอลอยู่ข้างสนามบาสแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาเล่นบาสอยู่แล้วผมอยากไปเล่นด้วยครับ
จับบาสครั้งแรกก็รู้สึกว่าบาสมันแข็งมากเลยครับ แบบยิงไม่ถึงเลยครับ
ก็มีแอคบ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างไหมกับเสียงพวกนั้น
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ ก็ปล่อยผ่านครับ
มีเพื่อนหนูคนหนึ่งบอกว่าเป็นกีฬาที่เล่นง่ายเพราะว่าแป้นมันอยู่นิ่งๆ แล้วเราทำแต้มไม่ได้มันก็จะโง่มาก
มีท้อมีเหนื่อยบ้างครับ ช่วงแรก ๆที่เข้ามา เพราะว่ามันไม่ชินครับ ไม่เคยซ้อมหนักขนาดนี้มาก่อนครับ ซ้อมเหนื่อยมากครับ แล้วก็อยู่ห่างจากครอบครัวมากครับ ก็เลยคิดถึงครอบครัว
เคยเท้าพลิกแล้วกระดูกแตกไปรอบนึงครับตั้งเป้าว่าให้ไปถึงบาสอาชีพครับ ถ้าต้องเกิดอาการบาดเจ็บก่อนก็ต้องเลิกเล่นครับ
ติดขัดเรื่องรองเท้าครับ มันพัง แล้วไม่มีตังค์ซื้อครับ ก็ต้องใส่ไปก่อน ติดกาวเอาครับ พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวหาตังค์ซื้อให้ครับ
ก็น่าจะมีผลมากๆเลย เพราะว่าแบบได้เห็นว่าแบบ พี่ๆเขาแบบได้มาจากแบบประเทศไทยแล้วก็แบบได้มาเล่นก็แบบโอ้อยากเหมือนกัน แล้วก็แบบไม่ใช่แค่มาเที่ยวแบบอาจจะแบบมาต่างประเทศเพื่อจะมาแข่งขัน
ว้าวมากเลยครับ โอ้โห สถานที่ที่ใหญ่มาก นักบาสตัวสูงมากเลยครับ คนเยอะครับ แล้วเขาเล่นกันเร็วมากเลยครับ แบบโอ้โห กระโดดกันสูงมากเลยครับ แตกต่างกันมากเลยครับ ที่ไทยนี่แบบว่า แบบเล่นไม่ค่อยจริงจังครับ อันนี้แบบจริงจังมากเลยครับ
ได้ให้เรามาดูทีมบาสของแต่ละประเทศที่ได้มาแข่งที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีทีมไทยมาแข่งด้วยทำให้หนูรู้สึกว่า อยากมาเล่นในสนามแบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้เห็นแบบพวกมืออาชีพที่เขามาแข่งกันที่ญี่ปุ่นวันนี้ก็แบบทำให้หนูอยากแบบพยายามซ้อมหนักขึ้นให้เล่นให้มันแบบดูดีเหมือนเขาค่ะ
ไปไหนกันครับกลุ่มนี้
เดินตามหาความฝันมา
โอ้
ก็ไป NBA
คิดว่าตัวเองทำได้ไหม
ตั้งเป้าว่าอยากเป็นนักบาสอาชีพครับ ได้เงินเดือน ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ แล้วก็มีงานทำด้วยครับ
ตอนนี้อยากเล่นบาสที่ลีกต่างประเทศค่ะ เล่นที่ญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นลีกที่ ก็ดีที่สุดในเอเชียตอนนี้ค่ะ
อยากติดทีมชาติครับ บอกตัวเองว่าเรามาไกลมากแล้วนะ เราเดินกลับหลังไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณตัวเองที่สู้มาถึงขนาดนี้ครับ ที่อดทนเหนื่อยอดทนร้อนมาถึงขนาดนี้ครับ
ผมคิดว่าบาสมันเจ๋งมาก มันพามาเที่ยวญี่ปุ่นกับพี่ๆเพื่อนๆได้เลย
ก็อยากขอบคุณตัวเองที่ ฝึกซ้อมทุกวันเหนื่อยกับการซ้อม จนได้มาอยู่จุดๆนี้ที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆ TOA ที่มอบโอกาสดีๆ ให้หนูมาเที่ยวญี่ปุ่น